อ่ะขยับไปดูที่มุกดาหารกันบ้างคุณผู้ชมฮะเป็นคดีที่อมรินทร์ทีวีและคุณผู้ชมน่าจะติดตามกันมานานมากแล้ว คดีของน้องชมพู่วันเนี้ยทั้งฝั่งของลุงพลกับป้าแตนกับอีกฝั่งหนึ่งคือพ่อกับแม่น้องชมพู่ไปเจอกันที่ศาลครับ เพื่อเป็นการนะ
นัด